โครงการ 1,000 วัน plus สู่ 2,500 วัน สุราษฎร์ธานีเป็นนามพระราชทาน ซึ่งแปลว่าเมืองคนดี ดังนั้นนะครับเมืองแห่งนี้เราต้องการสร้างคนที่ดี เพื่อที่จะช่วยกันพัฒนาเมืองของเราณวันนี้นะครับสถานการณ์ของประชากรยุคปัจจุบัน มีวัยสูงอายุที่เพิ่มมากขึ้น มีวัยเด็กที่จะเพิ่มเข้ามาน้อยลง ดังนั้นการจัดการในวันข้างหน้าจึงเป็นการที่จะต้องร่วมกันของทุกภาคส่วน ในการที่จะคอยดูเรื่องทรัพยากรบุคคลหรือประชากรของคนสุราษฎร์ธานีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเรามีโครงการ 1,000 วัน plus สู่ 2,500 วัน ซึ่งเป็นโครงการที่จะอำนวยความสะดวกและดูแลคุณภาพของหญิงตั้งครรภ์และเด็ก 0-5 ปี ให้มีประชากรในวัยนี้ที่มีคุณภาพสู่วัยผู้ใหญ่วัยทำงานที่มีคุณภาพ โครงการนี้ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกๆภาคส่วน จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้บูรณาการกันนะครับหลายๆภาคส่วนครับไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท้องถิ่นจังหวัดแรงงานจังหวัดกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขเองเราจะบูรณาการกันในการจัดการเรื่องนี้ร่วมกันเรามีกลยุทธ์5เรื่องนะครับกลยุทธ์เราใช้คำว่ากลยุทธ์5พร้อมนะครับข้อที่1เลยครับก็คือ กลยุทธ์ของการพร้อมท้อง ซึ่งตรงนี้เราจะผ่านไปทางคลินิกส่งเสริมการมีบุตรของทุกหน่วยบริการครอบคลุมทุกที่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่งเสริมให้คู่สมรสหรือหญิงวัยเจริญพันธุ์ได้มีการเตรียมตัววางแผนกับคู่สมรสในการที่จะมีบุตรอย่างมีคุณภาพร่วมกัน เปิดให้บริการแล้วในทุกหน่วยบริการของจังหวัดสุราษฎร์ธานี กลยุทธ์ที่2นะครับก็คือท้องพร้อม กลยุทธ์นี้ก็คือการจัดการในภาวะตั้งครรภ์ที่มีคุณภาพมีการฝากครรภ์ที่มีคุณภาพ มีการดูแลครรภ์ที่มีคุณภาพ และมีการส่งเสริมสุขภาพของหญิงตั้งครรภ์อย่างถูกต้อง อาจจะส่งผลให้เด็กในครรภ์เนี่ยมีคุณภาพตั้งแต่เด็กในครรภ์ นะครับ กลยุทธ์ที่3 คือกลยุทธ์ในการของพร้อมหน้า ซึ่งกลยุทธ์นี้สืบเนื่องมาจากนโยบายลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัย จังหวะที่คลอดนะครับ มารดาเด็กทารก คุณพ่อนะครับ และกับครอบครัวอื่นๆ จะได้อยู่กันพร้อมหน้าอย่างมีคุณภาพและปลอดภัย กลยุทธ์ที่4นะครับก็คือพร้อมเลี้ยง กลยุทธ์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโภชนาการ ในเรื่องของการจัดการต่างๆ ความเสี่ยงต่างๆ ของเด็กวัยทารก เราจะมีการจัดการในเชิงระบบ ตั้งแต่ครอบครัวชุมชนและหน่วยพยาบาล หน่วยบริการสถานพยาบาลของพวกเรา กลยุทธ์สุดท้ายนะครับก็คือพร้อมโต กลยุทธ์นี้นะครับก็จะได้มีการเสริมทักษะชีวิต พัฒนาการของเด็กทั้งหมดจะได้มีการกระตุ้น และส่งเสริมให้มีการพัฒนาอย่างถูกต้อง กินก่อนเล่นเล่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เราจะใส่ไป กิจกรรมทั้ง 5 กลยุทธ์นี้นะครับทั้ง 5 พร้อมที่กล่าวมาจะส่งผลนะครับให้การตั้งครรภ์ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีจำนวนที่มากขึ้น เด็กนะครับที่จะคลอดออกมาเด็กทารก 0-5 ปี จะต้องมีคุณภาพ สู่วัยทำงาน สู่เด็กวัยรุ่นที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการที่จะพัฒนาสุราษฎร์ธานีต่อไป สุราษฎร์ธานีต้องรุ่งเรืองสมเมืองคนดี ด้วยทรัพยากรที่มีคุณภาพ ทุกคนช่วยกันครับ